สวัสดี FC ที่น่ารักทุกคนค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปที่ 9 แล้วนะคะ ประจำงวดวันที่ 16 ตุลาคม 2568 นี้ค่ะ ใกล้วันเข้ามาทุกทีแล้วนะคะ วันนี้แอดจะพาเพื่อนๆไปเปลี่ยนอารมณ์ค่ะ ไปดูฝันจากกลุ่มหวยใน Facebook กันบ้าง ใน Facebook เขาก็จะมีกลุ่มเล่าฝันกันอยู่หลายกลุ่มค่ะ แอดเป็นสมาชิกในกลุ่มนะคะ ขออนุญาตนำฝันทุกฝันเนี่ยมาเล่าสู่กันฟังค่ะ จะได้เป็นแนวทางในการหาซื้อตัวเลข ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลกันนะคะ ไปดูฝันที่ 1 กันนะคะ ฝันที่ 1 นี้เป็นผู้หญิงฝันค่ะ ฝันในช่วงเช้า ฝันว่าโทรศัพท์หน้าจอขาดแตก พอหยิบขึ้นมาเนี่ยแบตเตอรี่ก็หลุดออก จอก็หลุดออกนะคะ หลุดเป็นชิ้นๆเลยค่ะ แล้วก็หล่นหายหาไม่เจอ เบอร์โทรศัพท์เครื่องนี้ก็คือลงท้ายนะคะ 4 ตัวที่เขาให้ไว้ 7265 ค่ะ ไปดูฝันที่ 2 บ้างค่ะ เป็นผู้หญิงฝัน ฝันว่าขับรถแล้วก็เจองูเหลือมตัวใหญ่มากค่ะ ผู้ฝันบอกว่าโชคโชคนะคะ ตอนที่ขับรถก็บอกว่าโชคโชค แล้วก็ขับเร่งความเร็วเพื่อที่จะได้ไม่เหยียบงู แต่งูอ่ะดันเลื้อยเร็วมากนะคะ เลื้อยตามรถ เลื้อยมาแข่งกับรถเลยนะคะ ผู้ฝันก็เลยผ่อนความเร็วลง งูตัวนั้นก็เลื้อยข้ามฝั่งไปมาค่ะ ผู้ฝันบอกว่าเหมือนงูจะมีหงอนด้วยนะคะ ทะเบียนรถของผู้ฝันคือ 5902 ค่ะ ฝันที่ 3 เป็นผู้หญิงฝันนะคะ เขาฝันว่าไฟไหม้บ้าน เหลือแต่เถ้าถ่านเลยค่ะ ในฝันเนี่ยควันพุ่งสูงเสียดฟ้าเลยนะคะ แต่ว่าในฝันเนี่ยพอไหม้เสร็จแล้วเหลือแต่เถ้าถ่าน เขาก็มายืนดูแล้วบอกว่าดีแล้วที่ไหม้จะได้สร้างบ้านใหม่ บ้านเลขที่ในฝันคือ 9809 ค่ะ ฝันที่ 4 ผู้หญิงฝันจากกลุ่มเลขฝันใน Facebook นะคะ ฝันว่ารถน้องสาวถูกชน พังยับทั้งคันนะคะ กระจกเนี่ยแตกรอบคันเลย น้องสาวบาดเจ็บที่หน้าด้วย ทะเบียนรถก็คือ 5279 ค่ะ น้องสาวผู้ฝันอายุ 33 ปี เกิด 2535 ค่ะ ฝันที่ 5 นะคะ จากกลุ่ม Facebook เช่นกัน เป็นผู้หญิงฝัน ฝันว่าจอดรถมอเตอร์ไซค์เอาไว้แล้วไปทำธุระ กลับมาหารถไม่เจอค่ะ เที่ยวถามใครต่อใครไปทั่วเลยนะคะ แต่ไม่มีใครเห็นรถเลย ถามไปหลายคนจนตื่น งวดนี้เล่าว่าฝันถึงรถคันนี้มา 4 รอบแล้วค่ะ ทะเบียนรถก็คือ 1390 ฝันที่ 6 นะคะ จากกลุ่ม Facebook เป็นผู้ชายฝัน ฝันว่าเพื่อนเนี่ยจอดรถเอาไว้หน้าบ้าน ทะเบียนรถ 6227 บ้านเลขที่คือ 160/11 ค่ะ จากนั้นก็มีรถยนต์อีกคันหนึ่งขับมาชนนะคะ จนรถยนต์เพื่อนเนี่ยพังยับเลยนะคะ ยับเป็นเศษเหล็กเลยค่ะ ลองลุ้นทะเบียนรถกันดูนะคะ 627 ฝันที่ 7 นะคะ เป็นฝันจากเพจของ Facebook เช่นกัน ผู้หญิงฝันว่านั่งกินส้มตำอยู่ เห็นรถพ่วง3คันพุ่งชนบ้านคนค่ะ มีคนตายนะคะในฝัน ในฝันก็มองดูป้ายทะเบียนรถพ่วงจำได้1คันนะคะ ก็คือ 1959 หรือ 5759 นี่แหละค่ะ ไม่มั่นใจ ในฝันก็คือคนมุงดูเต็มไปหมดเลยค่ะ ฝันที่ 8 นะคะ ผู้หญิงฝันว่าขับรถมอเตอร์ไซค์เวฟดรีมรุ่นเก่าค่ะ จอดรถเอาไว้หลัง10ล้อ แล้วจู่ๆก็มีรถมอเตอร์ไซค์อีกคันหนึ่งเนี่ยวิ่งมาชน ชนจนรถที่จอดอยู่เนี่ยพุ่งใส่10ล้อนะคะทำให้ล้อหน้าของมอเตอร์ไซค์พังค่ะ ผู้ฝันบอกว่าไปบอกให้10ล้อเนี่ยรับผิดชอบ เขาก็ให้เงินมานะคะ แต่ว่าเป็นเงินเหมือนเป็นเงินลาวค่ะ ผู้ฝันก็เลยเอาไปซื้อหวยจำได้ว่าซื้อเลข 1038 ซึ่งในเรื่องจริงนะคะ ผู้ฝันบอกไม่มีรถดีมนะคะ แต่ว่ามีคันที่ขี่อยู่ก็คือทะเบียน 450 ค่ะ ฝันที่ 9 ค่ะ จากกลุ่ม Facebook เช่นกัน ผู้หญิงฝันนะคะ เขาฝันว่าได้ใส่บาตรพระ พระท่านพูดว่าให้ทำบุญให้แม่ย่านางรถบ่อยๆนะ จากนั้นผู้ฝันก็ขับรถออกมาค่ะ โช้ครถหักขับไปต่อไม่ได้ แล้วยังมีงูเหลือมตัวใหญ่อีก4ตัวมานอนขวางทางไม่ให้ไปด้วยค่ะ แล้วจู่ๆเพื่อนของผู้ฝันเนี่ยก็เอางูมาผูกใส่รถตัวหนึ่ง แล้วสักพักรถคันนั้นก็ไฟไหม้ค่ะ ไหม้ทั้งคันเลยนะคะ ทะเบียนรถคือ 2057 ค่ะ ฝันที่ 10 นะคะ จากกลุ่ม Facebook ผู้ชายเล่าฝันค่ะ เขาเล่าว่าฝันช่วงรุ่งเช้า มีคนแก่นุ่งขาวห่มขาวมายื่นกระดาษให้ พอหยิบมาดูก็เห็นเป็นตัวเลขสีแดงๆ 4 ตัวค่ะ สว่างชัดเลย ผู้ฝันสะดุ้งตื่นมองเวลาเห็น 6 โมงเช้าพอดีนะคะ เลขที่เห็นในฝันคือ 2524 ผู้ฝันว่าจะลองลาวพัฒนาวันนี้ เพื่อนๆก็ลองพิจารณากันดูนะคะ ฝันที่ 11 ค่ะ จากกลุ่ม Facebook ผู้หญิงเล่าฝันว่ารถหาย ทะเบียนรถก็คือ 8890 ส่วนอีกคนเล่าสั้นๆเช่นกัน บอกว่าฝันว่าบ้านไฟไหม้นะคะ บ้านเลขที่ 99/5 ฝันที่ 12 ค่ะ ผู้หญิงเล่าว่า ฝันว่ารถหายแล้วก็น้ำท่วมด้วย ทะเบียนรถที่หายก็คือ 4987 ค่ะ ผู้ฝันบอกว่าจะไปเที่ยวลาวดูก่อน เผื่อใครจะไปด้วยก็ลองพิจารณาดูนะคะ ฝันที่ 13 นะคะ ผู้หญิงฝันว่าน้ำท่วมบ้านหลังเก่า ซึ่งบ้านหลังนี้ปัจจุบันนี้รื้อไปแล้วนะคะ ในฝันเนี่ยน้ำท่วมเกือบถึงหลังคา บ้านเลขที่ 68 หมู่ 3 ค่ะ ทุกข้อมูลที่เล่ามาคือความฝันนะคะ อย่าลืมใช้วิจารณญาณในการติดตามรับชมรับฟังด้วย ฝันที่นำมาจาก Facebook นี้นะคะ ส่วนใหญ่ก็จะซื้อทั้งรายวันทั้งรัฐบาลไทยค่ะ ยังไงก็ลองใช้วิจารณญาณพิจารณาดูนะคะ ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดี ถูกหวยร่ำรวยเงินล้านกันค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ